ขงเขง
หาคุงเข่งคืออะไร
นี่ไงควันเนี่ยพ่อทำอะไรเนี่ย
ควันกระดงคุงเข่งนั่นแหละ
โอ้โห
สุกแล้วเอาละ
โอ้ได้กินข้าวแล้ว ป๊อปป๊อป
มันนี่ก็ไม่ได้กินทีเมื่อคืนขาไม่แรง
มา
โอ้โห
นี่อุ้ยไส้กรอกกัน
ไส้กรอบเลย เมนูฝรั่ง
ไม่ใช่เมนูฝรั่งเมนูไทย
ชงเจ๋งชงเจ๋ง ดูแสบมันทำอะไรวะ เฮ้ย
งั้นอย่าเล่นไฟเครื่องไฟนะช่างไม่ติดเครื่องไฟ
โอ้เขาเก็บที่นอนเขาเก็บที่นอนดูสิเขาเก็บที่นอนโอ้ย เออเก็บที่นอน อ้าวมาอีกตัวนึงแล้ว เอ้ยช่วยช่วยเก็บโอ้ย
มีมีดอยู่ไหนขอมีด
เดี๋ยวก่อนนะเอามีดให้พ่อก่อน มีด
เจ้าไป ได้เยอะ แม่จ๋า
จ้า ไม่ไว้งั้นไม่เอาเดี๋ยว พ่อเก็บเองนะครับ โอ้ <laughs>